ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา ดู รูหนูนะครับผม หนูเยอะมากครับผมมีแต่ตัวบักใหญ่ๆครับผม นี่ก็มี คนมาใส่แล้วครับผมแต่ยังไม่ได้ครับเพราะว่า ใส่ขาดทุกครั้งเลยครับ ทุกคนดูกันแล้วกันครับผม ส่วนทางมันวิ่งมันจะอยู่ ไปข้างบนครับผมอยู่ในป่านี้ครับผม อันนี้ดู ทางเข้าทางออกครับผมคือ มันมีหลายรูครับผม ฝั่งนี้ก็มีครับผม มันจะมีรูของมันครับผม นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมมันเพิ่ง เข้าออกเห็นพวกดินพวกอะไรมันเปื้อนอยู่ครับผมนี่ ใหม่ๆเลยครับเนี่ย แต่ส่วนดินมันก็อาจจะโกยมานานแล้วครับแต่ ส่วนไหนที่มันวิ่งแล้วก็มีพวกดินพวกอะไรมันเปื้อนอยู่ครับผม แบบยังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ ยังติดใหม่ๆอยู่เลยครับ แต่ตรงนี้ก็มีคนมาใส่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ ไม่รู้ว่า ใส่วันก่อนมันก็ขาดครับผม เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นี่มันจะมีรูเห็นไหม ทางมันออกครับผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันนะครับ นี่คือทางมันออกนะครับ ทางมันออกทางมันเข้าครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันครับผมมีรูอยู่เหมือนกันครับผม ทางมันจะวิ่งข้างในนี่ครับผม ตรงนั้นก็เป็นทางมันวิ่งครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางมันวิ่งลงมาครับผมเนี่ย มันวิ่งมามันก็มาหากินตามทุ่งนาครับผม รู้สึกว่ามีเยอะมากเลยครับผม ทุกคนลองคิดดูก็แล้วกันขนาด เอากับดักมาใส่มันยังขาดเลยครับ ยังขาดเฉยเลยครับงงอยู่เหมือนกันว่า ตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนลองคิดดูก็แล้วกัน ดูครับแถวนี้ก็ทางมันวิ่งเยอะครับผม มีแต่ ทางมันวิ่งครับผม ตรงนี้ก็เป็นรูมันเหมือนกันครับผมเห็นไหม รูมันเยอะมากเลยครับ ทุกคนลองดูก็แล้วกันดูมันวิ่งจนดินแบบ จนดินเหมือนปลาขึ้นเลยครับ ทุกคนดูก็แล้วกันนี่คือทางมันเข้าครับผม ทางออกทางเข้าครับผม เมื่อวันก่อนเห็น มีพวกวัยรุ่นครับผมพากันมา ใส่ดักทั้ง2 วันครับผม แต่ไม่ได้ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับผม แต่เห็น มันบอกว่าเชือก ขาดเลยครับ ทุกคนลองดูกันแล้วกันว่า มันใหญ่ขนาดไหนจนเชือกขาดเลย ดูบริเวณครับ ครับนี่คือ บริเวณพวกหนูพวกอะไรมันอยู่ครับผม